อ่ะเริ่มเลยครับ
โอเคครับ
มา
เป็นไงบ้างน้องๆวันนี้ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวสินค้า
โหยก็ทุกครั้งคือที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวสินค้า Mille ก็คือดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นสินค้าที่พวกเราใช้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้วก็พวกเราเป็น
เลย
Friend of อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้เปิดตัวสินค้าใหม่ของ Primer เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของในการเปิดตัวด้วยครับ
จริงๆมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้ทุกวัน
ใช่ใช้ทุกวันเวลาแบบออกไปซ้อมเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยหน้าสดเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ Primer
ใช่ครับ Primer ใช่โลชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ของ Mille
มันเพิ่มความมั่นใจให้กับเรายังไงบ้างเออบ้างแต่ละคนเลย
คือผมรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างใช้ง่ายสมมติว่าเราตื่นมาเราแบบ
โอ้
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เราก็ใช้ primer ได้เลยมันก็สามารถแบบเบลอรูขุมขนหรือว่าทำให้หน้าเราแบบ กระจ่างใส bright ขึ้นได้เลย
ใช่ก็แบบว่าเราตื่นมาเงี้ยมันก็หน้าสดเนาะแบบว่าเราก็ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่า Primer เนี่ยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ในการแบบปิดรูขุมขนหรือว่าเบลอผิวให้มันแบบเนียนขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
แสดงว่าแต่งหน้าไม่เป็นอย่างเราก็ทำกันเองได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะมันใช้ง่ายมากเลย
อ่ะรู้สึกไงว่าได้เป็น Friend of ด้วยเออ
อุ้ยบอกเลยว่า Friend of เนี่ยเหมือนแอบได้ยินมาว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย ที่เราจะ Friend of ของ
อ่าใช่
Mille ก็ตลอดการทำงานมาก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น Friend of ของ Mille รู้สึกว่าทุกคนแบบ ใจดีกับเรามากๆด้วยทาง
อืม
Mille นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์คือเขาดีจริงครับทุกคน
ใช่ครับเราใช้กันอยู่แล้วด้วย
ครับ
อยากอยู่ต่อไหม
เอออยากอยู่ต่อ
โอ้ยยังอยู่ต่ออยู่แล้ว
ฝากถึงพี่มิเล่ด้วยนะครับผมแบบดีช่วยใจดีกับน้องตีพี่ปอหน่อยนะฮะ
ครับฝากด้วยนะครับ <laughs>
เอออ่ะฝากผลิตภัณฑ์กับงานดีๆวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝาก Primer ของ Mille นะครับก็วันนี้เปิดอันใหม่ด้วยก็คือ Primer Blur Lasting Primer ใช่
Blur Lasting Primer
ก็อันนี้คือดีมากๆพวกเราลองใช้แล้วครับแล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยครับ มีจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะสองหนุ่มช่วงนี้เหมือนแอบจะซุ่มไปทำอะไรบางอย่างอยู่
โอ้ย
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง
เรากำลังซุ่ม ซิงเกิล2 อยู่
อ๋อซุ่มซิงเกิลสองใช
ซุ่มซิงเกิล 2 ของเด็กใช่ ก็ตอ่นนี้อยู่ใน process ในการจะออกเพลง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้ซ้อม
ซ้อมแล้วซ้อมเต้นแล้วเริ่มซ้อมเต้นแล้วอัดเพลงแล้ว
เต้นแล้ว ใช่อัดเพลงแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องรอดู
เวลากันแบบแทบไม่มีเวลารวมตัวกัน
ไม่
<laughs>
จริงว่า
แล้วชอบตรงที่ล็อกแรกแล้วหัวข้อหัวเดียวกันแต่ข้างในคนละเรื่อง
จริงรู้สึกว่าในเวลาในการรวมตัวกันเนี่ยรู้สึกแบบ
เออ
ยากมาก เพราะรุ่นพี่แต่ละคนคืออย่างเช่นวันเนี้ยพี่อูเซฟอยู่จีนพี่อูอยู่จีน
อืม อ่า ใช่โออยู่จีน
เออ
พี่เตอร์ยิมกับพี่เจมส์ก็น่าจะทำงานอยู่อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าแบบ
อืมใช่ครับ
การรวมตัวครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆในการซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ฝากทุกคนติดตามซิงเกิลสองด้วยนะครับ
แต่เราก็ยังจะทำซิงเกิลสองอยู่
ใช่ทำอยู่เลยทำอยู่
ใช่ครับ แล้วก็พยายาม หาแก็บเวลาว่างของทุกคน
ใช่
ดึกๆอะไรอย่างงี้
เออ
อืม
เราต้องคุยกันยังไงในวงเพราะว่าเป็นวงที่เอาจริงนะ เป็นวงที่คิวการรวมตัวกันยากมากนะ
โหคิวกันลงตัวยาก
รู้เลยนะเวลาที่รวมวงกันครบอะ
<laughs> รวมตัว
เออใช่เพราะว่าที่จริง หายากมากที่จะรวมครบทุกคน
มันยาก
จริง
แบบหกคนจริงๆอะไรเงี้ย
คือทุกครั้งที่รวมตัวกันได้เนี่ยเราก็พยายามแบบ เล่นกันน้อยที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ
อ่ะไม่ได้เนื้องาน
ใช่ไม่ได้เนื้องาน
ใช่หรือเปล่าเต๋
<laughs> ครับ
พี่ป๋อใครเล่น
ครับ หลักๆก็มี <laughs> ตีก็เล่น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 บ่อยแต่ว่าก็มี part จริงจังเหมือนกันเออ
ฉันชอบคำว่าไม่ใช่เล่นบ้างเลยนะเล่นบ่อย
เออเล่นบ่อยแต่ว่า
เล่นบ้าง
เล่นบ้างก็ได้อะเล่นบ้างก็ได้ โอเค
แต่มันต้องแบบ manage กันยังไงอะในเมื่อแบบหกคน
หกคนคือเอาจริงเหมือนเราก็กางตารางงานของทุกคนมาแล้วก็
ใช่
หาตรงกลางถ้า วันไหนกลางวันไม่ได้เราก็ต้องแบบไปแบบหลังอีเวนต์เลยแบบตอนดึกเลยอะไรเงี้ยอืมใช่
แต่เราต้องทำอย่างอื่นไง
ใช่แล้วก็
การพักผ่อนมันพอเหรอคะเพราะว่าแบบก็ซีรีส์ก็ต้องถ่าย
ครับ
วงก็ต้องซ้อมนั่นนี่
ใช่ครับ
อันนี้เอาจริงๆเรื่องการพักผ่อนเราก็พักผ่อนเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงในตารางอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าทีมงานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามให้แบบ งานมันอยู่ใน scope ที่เรายังได้พักผ่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
อ่าใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราพักผ่อนน้อยแล้ว แบบ โทรมๆเนี่ยก็มิเล่เลย
<laughs> ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
แต่ว่าหลายคนพอล่าสุดคือหลายคนตามหาตัวพี่ป๋อใช่ไหมพี่ป๋อไปไหนมาคะ
เออใช่
ตอนไหนอ่ะ
ไม่คือแบบว่าคือพี่หมามีทุกคนเขาก็ตามหาพี่ป๋อเพราะว่าตีน่ะช่วงหลังมาจะรู้สึกว่าตีจะเล่นเอ็กบ่อย
อ่า
เพราะว่าแบบชอบไปแซวรุ่นพี่อะไรแบบนี้แต่ว่าพี่ป๋อเขาจะซุ่มแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำบททำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้เออ
อ๋อ อ๋อจำได้แล้ววันนั้นเออ
อ่าใช่
พี่ป๋อไปไหนมา
ใช่ครับ ผมก็อยู่บ้านนั่นแหละครับกำลังนั่งทำบทอยู่แล้วตีก็ไลน์มา ว่า ว่าอะไรนะ
ว่าแบบ
ทำอะไรอยู่ปะ
ทำอะไรอยู่แบบมีคนคิดถึงนะอะไรอย่างนี้
เออ
หมายถึงใครหรอ
หมายถึงใครแฟนคลับหรือว่าใคร
พี่แฟนคลับพี่หมามีใช
เราพิมพ์ไป่ว่าอะไรนะ
ทำอะไรอยู่
แล้ว
เออ
มีพี่ทุกคนคิดถึง
อ๋อแล้วใครโทร
ฮะ
เอ้ยแล้วใครไลน์ใครโทรแล้วใครไลน์
<laughs>
ใครเอาตีนตีไลน์เป็นไลน์มาก่อน
ตีไลน์ตีไลน์มา อ่า
ก็เลย
แล้วพี่ป๋อตอบไปว่าอะไร
ก็บอกว่าทำบทอยู่ว่าไง
ทำบทอยู่ว่าไงว่าไง
เออ
ตีก็เลยบอกว่า
เอ้ยเป๊ะมาก
เออตีเลยบอกว่าตีเลยบอกไม่มีอะไรแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาความคิดถึงเนี่ยไปฝากพี่ๆทุกคนนะอะไรอย่าง
แล้วพี่ป๋อ
อ๋อ
งี้
ถามไหมคะว่าใครคิดถึง
คือ เขาไม่บอกก็เลยไม่ถาม
คือ
ไม่ได้อยากรู้หรอก
คือมันก็ต้องทำให้ คนคิดถึงทำงานกันบ้างเออ
อ๋อ
ฮะ
มาถึงพี่ๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานไง
<laughs> ใช่
หรอ
ใช่ไม่ถึงพี่ทุกคน
อ่ะเราไม่ได้ไปถ่ายซีรีส์กันเหรอ
ถ่ายซีรีส์ไหม
ถ่ายครับถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่าย
เป็นไงบ้างคะซีรีส์
หืม
ทำงานกันหนักเลยไหมคะ
เอาจริงก็หนักอยู่ครับเพราะว่า
ดูเดือดเลย
ดูเดือดเลยเข้มข้นมาก
เข้มข้น มีหลายรสชาติมีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมัน
มี เปรี้ยวนี่เป็นไง
เราเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
เอาดิ
เอาเป็นว่ามีครบทุกรสทุกอารมณ์
ได้ของ
เออ
เรา
มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วไปเยอะไหมคะ
โห
โหมันแตกต่างเยอะเยอะอยู่ในการ manage เวลาของตัวเองเพราะว่าตอนอย่างเป็นทะเลใกล้ใจตอนทีมเหมือนฟ้าก็
อ่า
เหมือนเราไม่ใช่คู่หนึ่งคู่หลักไง
ไม่ใช่เมนไม่ใช่เมน
ไม่ใช่เมนแล้วก็
เราจะมี
เวลาพัก
เวลาพักเยอะกว่ามีเวลาใน
ใช
มี
การ
่
เวลา
ทำบทเยอะกว่าในการแบบทบทวนบทเรียนเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นเมนหลักปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากๆกว่าเดิมอะไรเงี้ยพอบทมาปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบจัดการบทเลยเพื่อที่เราเข้าหน้าเซตเราจะได้แบบชำนาญ
อืม อืม พร้อมเลยเพราะว่า มันเหมือน เวลาคือตั้งแต่เรามาเมนคือ ทุกคิวจะต้อง ทุกซีนจะมีเรา
ใช่ทุกซีนคือตั้งแต่เช้ายันแบบยันค่ำๆเลยคือจะมี ด้วงแล้วก็มีฉิน ใช่ครับก็ในเวลาพักเที่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ รับผิดชอบตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคิดว่า
โห
พอนอนหายใจ
ประมาณ
พี่บอกอย่าถอนหายใจสิ
เกินครึ่งอ่ะ
ยังไม่เกินครึ่งยังไม่เกิน
ยังไม่เกินครึ่งยังไม่เกินครึ่ง
น่าจะประมาณ20-30ป่ะ
ประมาณ20-30 ประมาณ
เออ เป็นไง20-30ที่ถ่ายไปมันยิ้มแค่ไหน
มันยิ้มแค่ไหนอะฮะ
เออ
คือเอาจริงๆตอนนี้มันก็
ใจฟูไหม
มัน fulfill นะ fulfill เลยมันก็โดดไปโดดมาแล้วก็
เออ fulfill นะ เออ
อ่า
มียิ้มบ้างขมบ้าง
เออ
อ่าใช่ครับ
สลับกันไปครับ
เออ
อืม
แต่เท่าที่ถ่ายมาก็คือคนดูก็คือเตรียมยิ้มได้เลย
ใช่ทุกคนก็เตรียมยิ้มได้เลยว่าที่เราถ่ายมาเนี่ยพวกเราตั้งใจกันมาก
หวังว่าทุกคนจะชอบ
พอกลับมาเล่นแบบมาเล่นด้วยกันเรื่องหนึ่งเป็นยังไงบ้าง ตีเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้วมาจนถึงเรื่องนี้
อ๋อ ก็
ๆอืม
คือ จากเรื่องที่แล้วเราถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
กี่หมื่นฟ้าเราก็อาจจะยังไม่ได้สนิทกันแบบ ขั้นตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวัน
อ่า
ซ้อมอีเวนต์ถ่าย
ทุกวันนี้ถือว่าเราสนิทกันแบบ มากขึ้นกว่าเดิมแบบ
เยอะ
จากตอนนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็
ครับ
ก็ พูดเยอะขึ้นเยอะเลย
พูดเยอะขึ้น
เยอะกว่าเยอะกว่าตอนแรกอีกเหรอ
เนี่ย เยอะกว่าตอนแรกอีกแบบทุกวันนี้คือพี่ป๋อชวนเล่นแบบชวนเล่นแล้ว
อ๋อ
คือพี่ป๋อแบบชวนเล่นมากขึ้นเลยอ่ะคือปกติเราจะเป็นฉกคนดึง energy เขาแบบให้เขาดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าซึ่งหลังๆมาเริ่มแบบ
อ่า
balance กันแหละ
อ่าใช่ผลัดกันดึงผลัดกันดึง
ผัดกันดึงผัดกันดึง
คือตอนนี้เป็นกลายเป็นพี่ป๋อชวนเล่นแล้ว
ใช่มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างแล้วแต่วัน
<laughs>
<laughs> แล้วแต่วัน
แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นตีอยู่
ใช่
เออเออเออไอ้
อ่า
support กัน อยู่ตลอดเวลา
อืมใช่ครับ
ครับ
แล้วตีอะค่ะพอเล่นเรื่องนี้พี่ป๋อเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้ว
ตื่นเต้นนะเรื่องนี้ตื่นเต้นกว่าเดิม
เออ
ทำไมอะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องไป หมายถึงว่าตัวละครเราต้องไปตามจีบเขาไง
เออ อ่า
เออ
อ่า
พอครั้งที่แล้วเขาตามจีบเราเออเออ
เออแต่คราวนี้เราก็รู้สึกแบบ <laughs> มันก็รู้สึกฮอปบ้างที่แบบว่าแบบเราต้องไปหาเขาจีบ
แต่
เออ
เขาอะไร
นะเราตามจีบเขาแล้วเขายังไงวะ
แต่เราเขินเองอะ
เอา เอาเอา
<laughs> ตี
<laughs> เออ
เออทำไมตัวละครนี้มันจักรจี้อ่ะลูก
ครับ มันไม่จักจี้ครับมันเขาน่ารักเขาน่ารักสำหรับตีแบบด้วงเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วแบบว่าเป็นแบบ
ค่อนข้างเหมือนตีอะ
เออเหมือนตีเหมือนตี
อ่าเหมือนตี
ใช่
อ่ะแล้วตอนไปจีบเขา เขินเหรอคะ
เขินนะเขิน
ปกติเราก็เล่นมุกเล่นมุกแล้ว
คือเรามองโลกในแง่บวกคือ มันจะเรียก spoil ไหมเนี่ย
เอา
เอานิดนึงนิดนึงอันนิดนึงก็คือเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่เราจะไปจีบอะไรเงี้ยคือเนื้อเรื่องเรา
อ่ะ
spoil เยอะไม่ได้แต่ว่าเราก็จะไปจีบแต่ว่าเราก็จะมองโลกในแง่ดีเวลาเขาพูดอะไรกลับมาเราก็จะอุ้ยแปลว่าเธอชอบเราเหรออะไรประมาณ
อืม
เราลองสิลองสิ
นี้ ฮะ
อยากดูสักมุกอะ เอาให้พร้อมนะยืน
โ
อ่ะสองมุกสองมุก
อยู่ตรงเนี้ย
ห
เออเรามุกน่าจะดูว่าฮอปไหม
อ่ะสมมติ เธอวันนี้เดี๋ยว ด้วงซื้อมิลเล่ให้
ซื้อให้ทำไม
เวลาเธอทาเธอจะได้นึกถึงแต่หน้าด้วงไง
โห โอเค
แป๊บนึงนะตีแกครบเองค่ะบทไม่ได้เป็นอะไรแกครบเองค่ะ
เอาแค่แบบว่าประมาณนี้เลย
<laughs>
เอ
โอ้โห
เออ
อืม
อก็ถนัดเลยสายนี้สายเราเลย
ใช
ใครเขินกว่ากั่น เวลาเนี่ย
<laughs>
ตีคนเดียว
มีบ้างมีบ้าง
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครเขินกว่า
เออ
อ๋อสิสิ
กันมีบ้างคืออะไร
ไม่รู้ว่า
เออ อาจจะ
ใครเขินกว่ากันคะพี่ป๋อ
ผลัดกันครับน่าจะ
เออ
ผัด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 
ผลัดกัน
ส่วนตัวเขินไหมของเวลาเจอแบบรู้แหละว่ามันคือบทละครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย
มีไหมคะ ฮะ
ฮะ
หมายถึงว่าชอบบท <laughs> ชอบบทชอบบท
อ๋อ
หมายถึงว่าชอบด้วง
ไม่มีใครเล่นเล่นเองนะ ไม่มีใครเล่นกันเล่นเองนะ
<laughs> หมายถึงว่าชอบชอบด้วงชอบด้วง
ฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
ฮะ
ชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
เอาเป็นว่ารอรอรอ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูจะ
โอเคครับ
รอดูรอดู
น่าจะเป็นปีหน้าเนาะ
ครับ
น่าจะเป็น คิดว่าอาจจะเป็น
ไม่ช้าไม่เร็ว
อืมไม่ช้าไม่เร็ว
อ่ะ
ไม่จ้าไม่เร็ว
ก็เมื่อคืน
ขอโทษนะที่
เมื่อเช้าแบบว่าเห็นพี่เมื่อคืนที่บอบไลฟ์พี่ออฟบอกว่าไม่ช้าไม่เร็วก็เลยตอบแบบพี่ออปชั่นเลย
อ๋อ
อืม
ก็รอดู
ใช่รอดูครับรอดูก็
อุ้ย
ได้ครับได้ก็ฝากด้วยนะครับด้วงกับเธอ
ฮะ ได้คือดูได้เลย
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาขอดูดูได้เลย
อ๋อ
เออ
อืมครับ
เอาฝากผลงานหน่อยลูกมีผลงานอะไรให้
อ่ะ
อ่า
ติดตามบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายด้วงกับเธออยู่ก็
ครับ
ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะพวกเราเต็มที่มากๆมากๆจริง
ครับผม แล้วก็ฝากซิงเกิล2ของ Dex ด้วยครับผมตอนนี้คือใกล้ปล่อยแล้วจริงๆ
ๆครับใกล้ปล่อยแล้วแหละอืม
แล้วก็ฝากผลงานอื่นของบ้านดูมันดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ